สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทบัณฑิตฮะ โอ้ ในคลิปนี้ครับ เอายักษ์ใหญ่นะฮะ คูโบต้าในซีรีส์ เอ็ม หนึ่ง สาม ห้า เอ็กซ์ แห่งไร่แม่นางนะครับ มาลากลูก ลูกคันนี้เป็นลูกของ สามหกศูนย์ ครับ คันเหลืองตัวเก่งเลย ปะ ผมพาท่านผู้ชมครับ ติดตามการทำงานของไร่แม่นางฮะ สายหวานครับ แต่ว่าโหดได้ใจเลย ข้างหน้านะผู้ชม เพิ่มเวทเข้าไปถ่วงน้ำหนักนะฮะ มีใบมีดด้วย แม่แรงเขาเหลือๆแล้วฮะ ออกแบบมาสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่เลยนะ หนึ่งสามห้า เอ็กซ์ ฮะ โอ้ วิ่งตัวปลิวไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรารอครับ แปลงยาวมาก นี่เป็นไร่ของเจ้าของเองนะครับ สี่สิบห้า ไร่ในแปลงนี้ มีอีกหลายแปลงครับ มีอีกหลายแปลงวิ่งประมาณสักสามรอบครับท่านผู้ชม เต็มกล่องเลย มาแล้วครับ เดิมทีวิ่งประมาณสามรอบนะครับ ไม่เกินสี่รอบ เต็มกล่องเลย แต่ตอนนี้แปลงอ้อยมันเริ่มสั้นลงแล้วครับ พื้นที่มันยังเฉียงสอบถามกับคุณลุงนะฮะ บอกว่าน่าจะไม่เกินสี่ร่องห้าร่องประมาณนี้ แต่อ้อยงามเหลือเกินครับ นี่คือเท่าแก่ทำเองฮะ หนึ่งแปลงสี่สิบห้าไร่ มีหลายแปลงครับ ในปีนี้เราอาจจะได้เห็นไร่แม่นางนะฮะ โลดแล่นโดดเด่นเหลือเกินครับ หนึ่งสามห้าครับ ใหม่กิ๊บป้ายแดง ส่วนรถนะครับ ก็เป็นรถซื้อต่อป้ายแดงมาเลย หกล้านกว่าบาทนะฮะ รถตัดอ้อย เอช ไอ เอช ในซีรีส์ เจ็ดพัน นะผู้ชม มาดูตอนกลับลำฮะตรงนี้ก็สนุกเหมือนกัน นี่แหละครับสาเหตุที่ออกตัวใหญ่นะครับ มันสู้งานในแปลงไร่ได้ดี เขาออกรุ่นกลางๆมาแล้วบอกว่าไม่จบครับท่านผู้ชม เอาเจอใบอ้อยลื่นๆ เอาอยู่ไหม ขับสี่นะครับแบบออโต้ครับผู้ชม แรงเหลือๆอยู่แล้ว สายพันธุ์อ้อยครับขอนแก่นอ้อยขาว นี่คืออ้อยยอดนะครับ งามแท้ๆเลย คนขับ ทั้งสองฝั่งต้องรู้ใจกันนะครับสัญญาณแตรแล้วก็ลักษณะการเข้าร่อง แหมรอบนี้ลากลูกก่อนนะฮะรอบต่อไปครับแม่เดี่ยววิ่งเลย จากนั้นก็เจอกันนู่นแหละครับโรงงานน้ำตาลพี่ไม้ ออกทุกวันครับ นี่คือรอบที่สามนะครับ แม่ผมบอกไว้ประมาณสักสี่รอบไม่เกินห้ารอบ รอบที่สามอะครึ่งแปลงครับผู้ชมเต็มกล่องอ้ายะเลยวะเนี่ย โอ้ อ่อยคนง่ายมีหลีครับ ต้องขอสูตรต้องขอสูตรแต่จริงผมแย้มไปแล้วล่ะถามว่าใส่ขี้ไก่ไหม ทาง ทีมบอกว่าขี้ไก่ไม่ได้ลงนะ ใช้เป็นปุ๋ยสูตรของโรงงานน้ำตาลครับ อ่ะสุดแปลงไหมจะล้นไหม ต้องคอยลุ้นดูครับ นี่คือมืออาชีพฮะการเตรียมแปลง การดีไซน์งานนะฮะออกแบบมาก่อนหน้านี้หมดแล้วครับ ทำทุกปี จนเคยชิน เขาเรียกว่าอาชีพ ส่วนเราครับ เข้ามาติดตามฮะ หลายคนก็มาดูรถแปลกๆหลายคนก็มาดู action มันๆหลายคนก็มาดูเอาเอาความรู้นะครับ แบ่งปันกันไปฮะ วิ่งเร็วไม่ได้น้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะ แต่จริงๆตัวเคส เจ็ดพันตัวนี้เอาอยู่นะ เถ้าแก่น้อยเรา ชอบ stream สดครับ ติดตามก็ได้นะฮะ กับหจกไร่แม่นาง โดยเสี่ยไม้และก็เจ๊พึ่งครับ ส่วน ป๋าสมรสเรา ดูแลกิจการซ่อมรถอยู่ครับ โอ้ เหมือนจะล้นแล้วครับเหมือนจะล้นแล้ว สั่งเก็บแล้วครับท่านผู้ชม นี่ เป็นไงป๋าแห้งดีวะ <laughs> ถูกใจนะถูกใจ นี่แหละครับ สาเหตุที่เอามา ไม่ได้ออกมาไว้เล่นๆนะครับออกว่าออกมาใช้งานจริงๆเลยราคาค่าตัวก็หลายล้านอยู่สำหรับเจ้า เอ็ม หนึ่ง สาม ห้า เอ็กซ์ เอาในคลิปต่อไป ต่อไปนะครับดูการลากลูก แล้วก็แม่ ของเขา ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย